ขณะที่เราค้นหาสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก เรากำลังมองหาบางอย่างซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเรา มันซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นผิวน้ำ เรื่องราวที่น่าสนใจที่เขียนขึ้นโดยธรรมชาติ ถูกค้นพบโดยมนุษย์ เรื่องราวที่ไม่ซ้ำกันถูกซ่อนอยู่ในส่วนลึก โลกใต้น้ำ สิ่งมีชีวิตในทะเลที่ทำให้เราต้องตกตะลึงกับลักษณะความหลากหลายและสีสันของพวกมัน มีความหลากหลายของสายพันธุ์และความแตกต่างกันของพวกมันที่โยกย้ายไปมา ยิ่งเราเจาะลึกมากขึ้น ความลึกลับและความงามที่พวกมันเปิดเผย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน ซึ่งเหมาะกับชีวิตและความอยู่รอดในทะเล ยิ่งใกล้เรายิ่งสามารถสังเกตได้ว่าพวกมันมีความมหัศจรรย์มากแค่ไหน สิ่งที่เล็กที่สุดในโลกใต้น้ำมันมีขนาดเล็กมากจนความงามของพวกมันหลุดลอดสายตา กุ้งที่มีขนาดไม่ใหญ่กว่าตะปู ปลาหมึกครึ่งเซนติเมตร ม้าน้ำขนาดเล็ก ทั้งหมดทำให้เราพอใจกับทุกรายละเอียดของร่างกายของพวกมัน โลกมหัศจรรย์ของโครงสร้าง การเคลื่อนไหวที่คงที่ และสิ่งมีชีวิตในทะเลเล็กๆทำให้เราประหลาดใจด้วยรูปทรงรูปร่างและสีสันที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังเป็นโรงละครแห่งชีวิตและความตายกับการต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อความอยู่รอด เป็นอีกโลกหนึ่งของนักล่าที่น่ากลัวที่สุดของโลกใต้น้ำ ลักษณะและรูปแบบการล่าสามารถเป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักเขียนหนังสยองขวัญ มาร่วมในการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจกับโลกใต้น้ำขนาดเล็ก มีสถานที่แห่งหนึ่งในโลกนี้ที่นักสำรวจทุกคนแสวงหาสัตว์น้ำขนาดเล็กที่น่าอัศจรรย์ สุลาเวสี เกาะที่อยู่บนเส้นศูนย์สูตรที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสวรรค์เขตร้อน ป่าดิบเขาที่มีความหลากหลาย เป็นที่อยู่ของพันไม้มากกว่า 200 ชนิด หลายสายพันธุ์ที่ไม่รู้จักถูกค้นพบที่นี่ และนักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบสิ่งต่างๆต่อไปเรื่อยๆ ช่องแคบเลมเบ็ด ทางเดินแคบๆระหว่างชายฝั่งตะวันออกของเกาะสุลาเวสีเหนือและเกาะเลมเบ็ด ทางยาว 16 กิโลเมตรและกว้าง 2 กิโลเมตร สร้างระบบนิเวศชนิดหนึ่ง ขณะที่เราดำน้ำในน้ำอุ่น เราได้เห็นความประหลาดใจครั้งแรกของเรา ไม่มีร่องรอยของพืชที่เขียวขจีจากพื้นผิว มีแค่ทรายสีเทาที่มีรอยเท้าของเรา แต่เมื่อเราดูใกล้ๆ เราจะพบสวนสัตว์ขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นการค้นพบใหม่ที่น่าสนใจ ไม่มีที่ไหนที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิดที่แตกต่างกัน พื้นที่เพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่มีขนาดเพียงมิลลิเมตรเท่านั้น คนส่วนใหญ่จะดูเหมือนว่ามันเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง แต่สำหรับเราเป็นพื้นที่ที่น่าตื่นเต้นในการสำรวจ เราจะค้นหาติดตามและสังเกตเหล่าตัวแทนที่น่าทึ่งของสัตว์ทะเล ซึ่งสามารถหาได้จากทุกที่ มันน่าทึ่งมากที่ทุกสิ่งที่เราเห็นที่นี่ แม้กระทั่งสิ่งที่มีลักษณะคล้ายดอกไม้หรือหิน เป็นสัตว์ทั้งหมด สิ่งที่โดดเดี่ยวและกิ่งก้านเหล่านี้เติบโตขึ้นบนก้อนหิน หรือที่เรียกว่ากัลปังหา จริงๆแล้วเป็นสัตว์ ปลาได้ว่ายผ่านกัลปังหาซึ่งมันอาศัยอยู่ ต่างกัน แต่สัตว์ทะเลชนิดนี้สามารถถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานศิลปะชิ้นนี้ สายพันธุ์นี้สร้างความกลมกลืนกับหญ้าทะเลที่มันใช้ชีวิตของมันอยู่ที่นั่น ปลาจิ้มฟันจระเข้เป็นญาติสนิทของม้าน้ำ จริงๆมันต้องการที่จะหลอกเราว่ามันเป็นเพียงใบไม้ ร่างกายของมันนิ่งเฉย มีเพียงดวงตาของมันที่คอยสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบ สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดซ่อนตัวอยู่ในหมู่ดาวขนนก เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ปลาจิ้มฟันจระเข้ปีศาจ เช่นเดียวกับม้าน้ำแคระและกะละปังหา มันเลือกที่จะอาศัยอยู่ในอ้อมกอดของดาวขนนก ซึ่งไม่สามารถสังเกตได้จากระยะไกล สำหรับปลาขนาดเล็กเหล่านี้ที่มีขนาดเท่าเล็บมือ พวกมันแค่มีสีเหลืองเหมือนกับปะการังที่พวกมันอาศัยอยู่ก็เพียงพอแล้ว กุ้งเป็นมืออาชีพที่แท้จริงของการอำพรางตัว พวกมันใช้ทั้งรูปร่างและสีเพื่อผสมผสานกับสิ่งแวดล้อม ปูขน ใช้กระดองปูด้านนอกของมันเพื่อจับเม็ดทรายที่ลอยอยู่ในน้ำ ซึ่งทำให้มันดูคล้ายกับปะการังที่มันกำลังนั่งอยู่ เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต สัตว์ตัวนี้ใช้ฟองน้ำเป็นตัวอำพราง มันถือฟองน้ำไว้ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่ภายใน มีโอกาสน้อยที่มันจะถูกสังเกตเห็นโดยนักล่า จากระยะไกลก็ดูเหมือนฟองน้ำ ปูที่อาศัยอยู่ในแอนิโมนีนี้ได้ใช้กลยุทธ์ที่คล้ายกัน มีเฉพาะแขนขาของมันเท่านั้นที่เปิดเผยตัวตนของมัน เราสามารถสังเกตเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถดูแค่การเคลื่อนไหวที่ผ่านสายตาของเราเท่านั้น เนื้อสัมผัสและสีของปลาหมึกยักษ์นี้คล้ายคลึงกับสาหร่ายทะเลที่ปกคลุมอยู่ เมื่อการอำพรางล้มเหลวก็ถึงเวลาที่จะหลบหนี สติปัญญาที่สูงหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นในการค้นหาวิธีการปกปิดตัวตน ปลาหมึกยักษ์ซึ่งแน่นอนมันอยู่ในชนชั้นที่ฉลาด พวกมันเข้าใจศิลปะในการหาที่หลบซ่อน เมื่อไม่มีที่ให้หลบภัยแล้วมันก็จะฝังตัวเองไว้ในทราย ตอนนี้ปลาหมึกสามารถมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยของมัน ทำไมปลาหมึกตัวนี้จึงไม่พยายามซ่อนเมื่อเราเข้าใกล้มัน ไม่เพียงแต่มันไม่หนีแต่มันเริ่มที่จะนำเสนอสีที่สดใส วงแหวนสีฟ้า หมึกสายวงน้ำเงินเป็นสัตว์ที่มีพิษมากที่สุดตัวหนึ่งในโลก สัตว์ตัวเล็กๆขนาด 20 เซนติเมตรนี้ผลิตสารพิษได้มากพอที่จะฆ่าคนได้มากกว่า1โหล สิ่งที่ทำให้เรื่องแย่ลงไปอีกก็คือไม่มียาแก้พิษ เราต้องระวัง ถ้ามันเลือกที่จะโจมตีเราด้วยพิษร้ายแรง เราจะไม่รู้สึกถึงการต่อย สำหรับเราแล้วหมึกสายวงน้ำเงินคือสิ่งมีชีวิตที่สวยที่สุดตัวหนึ่งของทะเล โดยที่ไม่คำนึงถึงความร้ายแรงของมัน ความหลากหลายของรูปทรงและสีสัน สามารถทำให้ประหลาดใจอย่างแท้จริง ปัจจุบันเรารู้จักมากกว่า 14,000 ชนิด และเรายังคงค้นพบข้อมูลเพิ่มเติมอีก ชื่อ Nudibranch มาจากคำภาษาลาตินว่า nudi ซึ่งแปลว่าเปลือยเปล่า และคำภาษากรีก branchia ซึ่งหมายถึงเหงือก ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ที่มีสีสันแปลกตาที่ตั้งอยู่ด้านหลัง เป็นเหงือกที่ช่วยให้ทากทะเลดูดซับออกซิเจนที่ละลายในน้ำได้ ที่นี่เราเจอทากทะเลอีกชนิดหนึ่งที่สวยงาม เดินเตร่ที่ด้านล่างของช่องแคบเลมเบ็ด เมื่อเราเข้าไปดูใกล้ๆมันกลายเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันแสดงให้เห็นว่านักสำรวจใต้น้ำต้องเฝ้าสังเกตอยู่ตลอดเวลา นี่คือปลาหมึกกระดอง เราได้เห็นการโจมตีที่เร็วที่สุดในอาณาจักรแห่งนี้ ใช้เวลาประมาณไม่กี่วินาที ซึ่งหมายความว่าเร็วกว่าการกระพริบตาทั่วไป กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ถ้าเรากระพริบตา เราก็สามารถพลาดการเห็นได้เลย ลองดูกันอีกครั้งในการเคลื่อนไหวช้าๆ ปลาหมึกกระดองเป็นปลาหมึกที่หายากและมีขนาดเล็กมากราว 6 เซนติเมตร มีความสามารถโดดเด่นในการเปลี่ยนสีผิว และเป็นปลาหมึกเพียงชนิดเดียวที่เป็นพิษ เราจะมีความปลอดภัยตราบเท่าที่เราไม่พยายามจะกินมัน ปลาหมึกกระดองที่มีสีสันสวยงามนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นรูปแบบการสื่อสาร ปลาหมึกกระดองเป็นสายพันธุ์ที่มี 10 แขน ซึ่งมี 8 แขนที่ล้อมรอบปาก และอีก 2 ที่มีความยาวพอที่จะใช้ในการจับเหยื่อของมัน ปลาหมึกกระดองเป็นสัตว์ที่หิวกระหาย พวกมันต้องกินตลอดเวลาเพื่อที่จะรักษาอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว และความสามารถในการสืบพันธุ์ของพวกมันในภายหลัง แต่ใต้น้ำผู้ล่าสามารถกลายเป็นผู้ถูกล่าได้อย่างง่ายดาย ปลาตัวเล็กๆนี้ได้มาใกล้กับดอกไม้ทะเลมากเกินไป มันเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ ดอกไม้ทะเลที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารได้จับเหยื่อมันไว้ ตอนนี้ได้เริ่มกระบวนการบริโภคอย่างช้าๆ เริ่มด้วยการที่นีมาโตซิสจะฉีดสารพิษเข้าไปในร่างกาย จากนั้นหนวดจะเคลื่อนปลาไปทางปาก มันไม่มีทางหนีรอด ทากทะเลนี้หากินบริเวณพื้นด้านล่าง ทำงานเหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ ทากนักล่านี้มีเทคนิคการล่าสัตว์ที่พิเศษ มีการพัฒนาสิ่งที่คล้ายปากใหญ่ เรียกว่าปากดูด ซึ่งใช้เพื่อปกคลุมพื้นด้านล่าง เพื่อจับกุ้งและสารอินทรีย์อื่นๆ เนื่องจากมันไม่มีฟัน มันกลืนกินเหยื่อเป็นชิ้นเดียว